ะ ทำตัวผิดปกติจะต้องมีอะไรแอบแฝง เจ้าหนู อย่าบอกว่านาย จีบติดแล้วนะ
ใช่นะสิ
ทำไมป๋าขนาดนี้เนี่ยฮะ ทำตัวผิดปกติจะต้องมีอะไรแอบแฝง เจ้าหนู อย่าบอกว่านาย จีบติดแล้วนะ
ใช่นะสิ
ใช้ได้เลย นี่เรื่องนี้นายต้องขอบใจฉันนะ ถ้าไม่ใช่ฉันนายจะจีบติดไหม
ใช่ดังนั้นครั้งเนี้ยนายอยากกินอะไรก็สั่งได้เต็มที่โอเคไหม
เฮ้ย ดีจริงๆแบบนี้นายจะต้องแต่งงานเร็วกว่าซังเหยียน ฉันไปจิกกัดมันดีกว่าฉันทนมันมาพอแล้ว ไม่ได้ฉันต้องจิกกัดมันตอนนี้เลย
หืม ฮัลโหล นายจะทำอะไรอ่ะ
เฉียนเฟย
เหลาสุยมีแฟนแล้วฉันเป็นคนจับคู่ให้ครั้งนี้จะต้องมีเสียงปรบมือชื่นชมและเชิดชูแอดซังเหยียน
หืม เฮ้ย เพื่อน ฉันต้องยอมรับกับนายก่อน มีเรื่องหนึ่งที่ฉันไม่ได้สารภาพกับนาย
อืมพูดมาสิ
ความจริงนายก็รู้จักสาวน้อยคนนี้
ฉันรู้จัก นายอยู่อีเหอฉันอยู่หนานอูฉันจะรู้จักได้ยังไง
ไม่ได้รู้จักที่อีเหอดิ
ไม่ใช่อีเหอ รุ่นน้องคนไหนในมอเราไปทำงานที่อีเหอเหรอทำไมฉันจำไม่ได้เลย
มาเรียนมหาวิทยาลัยที่อีเหอต่างหาก
เรียนมหาวิทยาลัย นายจะบอกว่าเป็น ซางจื้อนะ
อืม
งั้นแค่นี้ล่ะบายบายวางแล้ว
นี่เดี๋ยวสิ ไม่ใช่นะเพื่อนครั้งนี้ต้องขอบใจนายเลยนะ
มาขอบใจอะไรฉัน ฉันไม่ช่วยอะไรนายกัน ตอนนั้นรู้จักซางจื้อฉันยังตัวกระเปียกอยู่เลยเพิ่งจะอายุสิบสี่นาย อ๋อ ฉันถามหน่อยนะ นายบอกซางเหยียนหรือยัง
ฉันยังไม่ได้พูดกับเขาเลย
นายคิดจะบอกเขาตอนไหน
ฉันคิดว่าจะกลับไปพูดกับเขาต่อหน้าที่หนานอู ฉันคิดว่าเรื่องนี้ ควรพูดต่อหน้าจะดีที่สุด
โอ้จริงด้วยฉันต้องรีบเข้าไปลบข้อความนั้นก่อนถ้าเขาเห็นได้คาดคั้นจะตายแน่
เฮ้ย ซางเหยียนโทรหาฉันแล้วอะดูนายส่งข้อความสิเฮ้ย
นายรับเลยถ้านายไม่รับไม่เท่ากับยอมรับเหรอจะบอกให้นะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันนายไปสารภาพกับเขาเองลาก่อนบ๊ายบาย
เอาอย่างนี้นะนายอยู่กับฉันด้วยสิ ถ้านายไม่อยู่ฉันกลัวว่าถ้าเกิดฉันพูดผิดอะไรไปจะทำยังไงอะ
ซางเหยียนเชิญคุณเข้าร่วมการสนทนา
ฮะ
ผู้เข้าร่วมการสนทนา
ฮัลโหลตัวเจสซี
นายไม่มีสมองหรือสมองขึ้นราไปแล้ว ถึงได้ไปให้เฉียนเฟยมาช่วยนายจีบสาว
ฮะมาหาฉันแล้วยังไง
ไม่ใช่ เรื่องพวกนี้นายต้องมาหาฉันสิ ทำไมนายถึงไปหาอ๋อแต่ใช่สิ ฉันไม่จีบสาวปกติมีแต่สาวมารุมจีบฉัน เฉียนเฟยเหมาะสมกว่าเขาถนัดจีบสาว
ไปตายซะ
เออเล่าให้ฟังหน่อย สาวคนไหนถึงดวงซวยแบบนี้
เออ ก็ซวยจริงๆล่ะ แต่ว่าต้องขอบใจนายนะเฉียนเฟยครั้งเนี้ยจริงๆนะ
ฮะ เกี่ยวอะไรกับฉันด้วยเอ่อฉันฉันตัวเจซีนายจีบสาวฉันจะไปช่วยอะไรนายได้อีกอย่างฉันก็ไม่ได้จีบเมียฉันนะเมียฉันต่างหากที่จีบฉัน
นายไม่ใช่คนชั่วจริงๆเหรอ เฉียนเฟยนายจะกระวนกระวายอะไร
เอ่อฉันฉันกระวนกระวายเหรอฉันไม่รู้อะไรเลยฉันจะกระวนกระวายทำไม
เฉียนเฟยฉันว่านายแปลกๆสิ่งนี้เจ๋งพอให้นายคุยโม้ไปสามปีเลยนายกลับปฏิเสธ
อาจจะคืนนี้ฉันโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมั้ง
พวกนายกีดกันฉันใช่ไหมได้
สังเหยียน อีกสักพักฉันจะกลับไปหนานอูไปพูดกับนายต่อหน้า
ได้ถึงตอนนั้นผีน้อยก็ปิดเทอมฤดูร้อนเหมือนกันนายสองคนอย่าลืมโหลดเธอกลับมาด้วยนะ
ได้
เออเฉียดไฟ เพื่อนๆเมียเรียกฉันแล้วฉันไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
เอ้ย บ้าบออะไรเนี่ย
เมื่อกี้ฉันอาบน้ำไม่เห็นข้อความพี่ งั้นฉันไปนอนแล้วนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์